สวัสดีครับวันนี้ผมมีการแกะกล่องอันนี้นะครับ เป็น Magic the Gathering นะครับ อันนี้เป็นเซตเรียกว่า Foundation นะครับ เป็น Starter Collection นะครับ ซึ่งออกใหม่ล่าสุดเลยนะนะครับ ราคาก็นะครับไม่เกิน สอง ใบเทาครับสำหรับอันนี้นะ ถ้าใครซื้อเกินกว่านี้แปลว่าคุณโดนหลอก <laughs> โดนโกงราคานะครับ ทำไมผมต้องซื้อเซตนี้นะครับ เพราะว่า มันมีของบางอย่างที่ผมต้องการครับ <laughs> จริงๆแล้วผมก็มีการ์ด Magic Gathering เนี่ยประมาณหนึ่งนะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเพิ่งเริ่มเข้าวงการนะ เพราะฉะนั้น การรีวิวครั้งนี้นะครับ อาจจะไม่ใช่ professional มากนะ แต่ก็ฟังในฐานะคนที่คนเข้าวงการผู้เล่นใหม่แล้วกันนะครับอ่าแกะออกมานะครับ ข้างในก็จะมีกล่องให้เราอีกหนึ่งกล่องนะครับ ก็เป็น storage box นะครับ ซึ่ง สวยงามมากนะนะจะเห็นว่ามันวิ่งวับวิ่งวับนะครับ แล้วก็มีคู่มือให้นะครับ ซึ่งเป็นคู่มือแบบบางๆนะครับ แล้วก็จะบอกว่าคอนเซปต์การเล่นอะไรคร่าวๆนะครับ ซึ่ง เชื่อว่าทุกคนต้องไปดู YouTube อยู่ดีแหละนะ นี่กล่องสวยมากเลยนะครับ ข้างในนะครับก็จะมีอุปกรณ์ให้นี่ครับสิ่งผมต้องการนะครับ ตัวนี้จะเรียกว่า Click Wheel นะครับ ซึ่งสำหรับ การ track ตัวพลังชีวิตของเรานั่นเองนะครับ นี่นะครับสวยมากนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็จะแถมเซต booster ให้สามซองนะครับ ก็นี้เป็นแผ่นกั้นนะครับ นี่ก็จะมีตัวการ์ดพิเศษให้นะครับ เป็นการ์ดที่ต้องไปเล่นกับตัวระบบ Commander นะครับ ซึ่งในการเล่น Magic Gathering เนี่ยนะครับ มันมีหลายโหมดมากนะ ซึ่งตอนก่อนผมเข้าวงการเนี่ย ผมก็เข้าใจว่ามันมีแค่คือเล่นด้วยกันอะเล่นกันได้ แต่ปรากฏว่าการ์ดบางใบเนี่ยมันเล่นได้เฉพาะบางโหมดนะครับ อันนี้สำหรับเล่นสำหรับ Commander นะครับ ก็เป็นการ์ดฟลอยนะครับ อันนี้เป็นการ์ดฟลอยนะครับ ซึ่งผมชอบมากนะการ์ดฟลอยอันเก็บไว้ก่อนนะ นี่เป็นกระดาษนะครับ ก็ทิ้งไปนะ <laughs> นี่เป็นการ์ดนะครับ ที่ดู ราคาไม่เกินสองใบเทานะครับ จะได้การ์ดขนาดนี้เลยนะ อันนี้แผ่นกั้นนะครับ ซึ่ง ผม ชอบนะแผ่นกั้น แต่ปรากฏว่าพอตอนใช้จริงเนี่ยมันก็ระเนระนาดอยู่ดีครับ <laughs> แล้วก็ เราเองเนี่ยบางทีก็ใส่ซองเนอะ แผ่นกั้นมันก็เลยใช้ไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าก็ใครไม่ได้ใส่ซองนะครับ ก็ สามารถใช้แผ่นกั้นได้นะครับ ก็กั้นระดับหนึ่งนะ แต่ก็ไม่ดีมากนะครับ อันนี้ก็ แกะมาทีละซองกันนะครับ จะบอกว่าไอ้เซตนี้นะครับให้การ์ดมาเยอะมากนะครับ เฉพาะที่เป็นการ์ดที่เป็นชุดมาตรฐานเนี่ย ซึ่งซึ่งจะบอกว่าไอ้ไอ้ไอ้ที่อยู่ในซองเนี่ยมันจะเหมือนกันทุกกล่องนะ อ่าถ้าใครไปฉีกซองเล็กๆอันนั้นอันที่ด้านล่างตามรูปนะครับ อันนั้นมันจะไม่เหมือนกันนะ ก็คือมันก็สุ่มๆมาเป็นกาชานะ แต่นี้จะเหมือนกันทุกกล่องนะครับ นั้นก็ไม่ต้องลุ้นอะไรมากนะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับอ่ะ นี่นี่พวกนี้เรียกว่าการ์ด land นะครับ จะมี land แบบ full art นะครับ แล้วก็ land แบบปกติเลยนะครับ ก็เป็นการ์ดพวกนี้นะครับอ่าการ์ด land ซึ่งเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปนะครับ ว่าสอนวิธีการเล่นในในแบบที่คนเพิ่งเริ่มเล่นใหม่เล่นนะครับ ก็น่าจะเข้าใจครับ อันนี้เป็น token card นะครับ ก็ มีหลากหลายมากเลยได้ว่าครบเซตครบชุดเลยนะครับ อันนี้นะครับ เป็นปึ้งๆนะครับ การ์ดเนี่ยเขาให้มาเฉพาะไอ้การ์ดที่แบบเหมือนกันหมดเลยเนี่ยมากกว่า สามร้อยห้าสิบ ใบนะครับ ซึ่งค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ปกติเนี่ยเวลาเราไปเล่น Magic นะครับตามร้านเนี่ยเขาจะมีชุดเรียกว่า starter ให้เนี่ยเขาจะถามว่าเราอยากเล่นสีอะไรนะเขาจะให้มาประมาณสองชุดนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นการ์ดแบบ basic มากๆเลยนะแต่ไปให้รู้ระบบไปเฉยแหละนะแต่การ์ดพวกนี้นะครับ ก็มีการ์ด basic แต่ว่าเป็นการ์ดที่เรียกว่า เป็นขั้นกว่า <laughs> basic แล้วกันนะครับมันก็จะคือเรียกว่าเล่นอะไรได้สนุกอ่ะไม่ใช่แบบเล่นทื่อๆนะครับอ่าการ์ดก็จะมีหลากหลายสีนะครับก็จะเป็นอ่าสีแดงสีขาวสีน้ำเงินสีเขียวนะครับก็เป็นตามธาตุต่างๆนะ แล้วก็จะมีการ์ดแบบก็เป็นแบบการ์ดไร้สีก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ์ดต่างๆนะครับจะเห็นว่าภาพของ Magic the Gathering เนี่ยนะครับสวยมากนะครับ อ่ะคำถามก็คือผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ยังไม่เคยเล่น Magic อ่ะก็จะคิดว่ามันยากใช่ไหม ต้องวัดเลยนะผมเป็นคนเล่นเกม ที่เออเออมากนะ <laughs> บอกไว้เลยเออมากนะภาษาผมอาจจะไม่ได้ไม่ได้เก่งมากนะแต่ผมก็สามารถเล่น Magic ได้จริงๆมันจะมีคำซ้ำๆไม่กี่คำอะนะครับ แล้วลักษณะของการเล่นการ์ดแต่ละเผ่าแต่แต่ละประเภทนะครับก็จะมีวิธีการเล่นที่แตกต่างกันนะรวมทั้งถึงแม้ว่าคนละสีเดียวกันเองเนี่ยก็มีวิธีการเล่นที่แตกต่างกันไปอีกนะครับ ก็เล่นได้หลากหลายมากนะครับบอกเลยใครเข้ามาเนี่ยรับรองว่าติดแน่นอนถ้าคุณรู้วิธีเล่นนะคุณติด มันแน่นอนนะครับก็เส้นนี้นะครับผมเชื่อว่า สามารถเล่นได้แบบถ้ามีกล่องเนี้ยนะครับก็เล่นได้สองคนทดลองการเล่นน่ะได้เลยเพราะการ์ดเขามีให้เยอะมากนะครับจะมีการ์ด land ที่อาจจะเรียกว่าเป็นการ์ดลักษณะของ mana นะให้พอสมควรเลยนะมีทั้งการ์ด land pure ๆกับการ์ด land ผสมหรือการ์ด land ที่มีเอฟเฟกต์นะครับรวมทั้งการ์ดต่างๆเนี่ยก็เรียกว่ามีได้เพียบเลยนะ ไม่ได้แบบขี้เหร่เลยนะบางการ์ดบางใบเนี่ยผมซื้อแยกมาเนี่ยเอ้าได้มาอยู่ในนี้นะครับหรือบางทีผม เพื่อนๆเปิดในซองมาในซองที่ซื้อราคาร้อยกว่าบาทมานะครับก็ปรากฏว่าก็มาอยู่ในการ์ดเซตนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้น เออถ้าในตอนเริ่มต้นนะซื้อการ์ดเซตเนี้ยไอ้ไอ้กล่องเนี้ย Foundation Starter Collection เนี่ยนะครับคุ้มมากไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับ อ่าอันนี้เป็นการ์ดแบบผสมนะจะเห็นว่าด้านบนขวานะจะมีลักษณะที่เป็นธาตุผสมนะครับเราต้องใช้ตัวตัว mana นะในการไล่ใช้ตัว land เนี่ยลงแล้วก็ต้องการไล่ตามไอ้ข้างบนเนี่ยค่าไล่ข้างบนเนี่ยนะครับ นี่นะครับ การ์ดก็จะมีหลายประเภทนะการ์ด mystic การ์ดฟลอยอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยเล่าอีกทีนึงแล้วกันนะครับ นี่นะครับนี่มีการ์ดสีฟ้านะครับนี่นะครับเยอะมากๆเลยแค่ดูในคลิปเองจะพบว่า มันเยอะจริงๆนะถ้าใครคนที่คนที่เคยเล่น Magic แล้วอาจจะรู้สึกมันธรรมดานะแต่สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นมาก่อนอะไรเงี้ยก็อาจจะรู้สึกว้าวได้การ์ดเยอะขนาดนี้นะครับในระดับราคาที่ขนาดนี้นะครับ อ่านะครับก็การ์ดบางใบนะ มีคนที่เล่นเป็นๆนะเขาบอกว่าโอ้โหบางใบเนี่ยนะครับมันไม่มันมาอยู่อย่างนี้ได้ยังไงนะครับก็ทำให้ชุดนี้ ในไทย ขาดตลาดไปแป๊บหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มมีนะถ้าใครสนใจนะครับก็เดี๋ยวผมเอาลิงก์ไว้ให้นะสำหรับร้านที่มีนะครับถ้าเกิดเข้าไปแล้วของมันหายหรือไม่มีนะครับก็ลองทักร้านทักถามร้านเขานะครับในในใน Shopee เนี่ยนะครับ นี่ การ์ดต่างๆนะครับผมเองนะครับตอนนี้ก็เล่นสีขาวนะครับเป็นหลักนะครับลองฝึกทีละสีก่อนนะเพราะว่า มันก็มันก็มีหลากหลายอ่ะอยากเล่นเป็นเรื่องอะไรอ่ะอยากเล่นเป็นเผ่าหุ่นยนต์เผ่าเวทมนต์เผ่าหมาเผ่าแมวนะครับเผ่าพ่อมดอะไรอย่างนี้นะครับสามารถเลือกเล่นได้จากอันนี้ได้หมดเลยนะครับก็มีพอประมาณนะ นี่อันนี้ และที่สำคัญนะครับให้การ์ดฟอยล์มาด้วยนะครับซึ่งบางทีอาจจะคิดว่าเอ๊ะเขาให้แบบ การ์ดธรรมดาหรือเปล่าอย่างเดียวหรือเปล่าเปล่านะให้ฟอยล์เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไอ้การ์ดฟอยล์ที่เขาแถมมาเนี่ยนะครับมันมีอะไรยังไงกันบ้างนะครับนี่แกะแกะแกะนี่ครับฟอยล์นะครับสวยงามมากนะครับจริงๆผมเป็นคนบ้าการ์ดฟอยล์มากนะแต่เอาเวลาเล่นเนี่ยปวดหัวเหมือนกันนะเพราะว่าปวดหัวไหนมันวิบวับนะครับสายตาก็ไม่ค่อยดีด้วยแต่ <laughs> อย่าเล่นการ์ดฟอยล์ถ้าเห็นผมเพ่งเมื่อไหร่นะครับแปลว่าผมมีการ์ดฟอยล์แล้วนะครับ อ่านะครับ เรียกได้ว่าใครชอบการ์ดวิบวับวิบวับเนี่ยนะครับก็ได้ฟินในระดับหนึ่งทีเดียวนะครับนี่นะครับอันนี้เป็นการ์ดแบบปกตินะครับนี่เป็นการ์ด Creature นะครับซึ่งในในเกมนี้นะครับผมเล่าคร่าวๆแล้วกันนะเดี๋ยวพอไปเล่นจริงๆก็นะมันจะมีการ์ดพวก Creature นะครับที่เป็นตัวละครที่เป็นสิ่งมีชีวิตตัวละครต่างนะครับแล้วก็มีการ์ด Artifact นะครับเป็นเครื่องประดับเครื่องอาวุธอะไรส่วนมาต่างๆนะครับแล้วก็เป็นการ์ดประเภทเอ่อ แล้วก็เป็นการ์ดพวก enchantment นะครับหรือการ์ดที่เป็นแบบเล่นได้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับการ์ด instant นะครับอะไรพวกนี้นะครับหรือการ์ดเวทที่เป็น sorcery นะครับแต่หลายหมดเรียกว่า cast หมดเลยนะมันเรียกว่า cast cast card หมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูตอนที่ผมสอนเล่นกันนะครับแต่ผมขอไปเคลียร์กฎให้เรียบร้อยกันนะครับเดี๋ยวสอนผิดขึ้นมาซวยนะครับ ฉะนั้นสำหรับใครที่จะไป ซื้อเซตนี้เพื่อเก็งกำไรอะไรต่างๆนะผมว่ามันไม่น่าจะได้นะเพราะว่าไอ้เจ้าเซตมาตรฐานเนี่ยมันเหมือนกับทุกคนก็ซื้อได้อะเพราะฉะนั้นมันก็มีกันทุกคนแหละเพียงแต่ว่ามันเอามาเลือกใช้เนี่ยจัดเซตในหกสิบใบอะไรอย่างเงี้ยจะเลือกยังไงมากกว่านะฉะนั้นก็ตัดได้เลยนะถ้าใครจะซื้อมาเพื่อหุ้ยมันว้าวเก็งกำไรเนี่ยผมผมเชื่อว่ามันไม่นะเพราะคิดว่าเขาน่าจะผลิตเซตเนี้ยมาเยอะมากๆนะ นะครับแต่อันนี้ครับนี่นี่นี่ ความพิเศษอยู่อันนี้นะครับเขาจะให้ ตัวของ Play Booster นะครับมาทั้งหมดสามซองด้วยกันนะครับซึ่งปกติแล้วอันเนี้ย มันจะอยู่ราวๆสักประมาณร้อยกว่าบาท ร้อยถึงร้อยปลายๆนะไอ้ร้อยกว่าบาทถึงร้อยปลายๆประมาณร้อยแปดสิบ ร้อยสี่สิบ ร้อยอะไรแถวๆนี้นะครับก็เป็นเซตที่เป็นการเปิดซองอ่ะข้างในนะครับก็จะมีทั้งหมดสิบสี่การ์ดด้วยกันนะครับก็จะมีการ์ดที่เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้ของดีของเก็งกำไรอยู่ในนี้นะครับแต่ผมลองเปิดแล้วนะครับมันก็จะมีแบบผสมผสมกันอ่ะก็คือไอ้ไอ้ที่อยู่ใน ในชุด starter เนี่ยมันก็อยู่ในนี้ด้วยแหละนะครับ แต่ก็ต้องบอกนะชุด starter บางทีมันมีไม่พออ่ะมันมีแค่ใบสองใบให้ แต่ตัวนี้ก็ช่วยเสริมได้นะครับ และมันก็จะมีการ์ดพิเศษมาให้เราสักใบหนึ่งอ่ะใบสองใบแล้วแต่แล้วแต่ดวงเนาะอยู่ในซองจริงเขามีอัตราส่วนอยู่นะแต่ผมจำไม่ได้ว่าว่ามีอัตราส่วนอะไรกันบ้างนะครับ แต่ว่า ก็ถ้าใครซื้อ starter แล้วก็ซื้อ booster อันนี้ก็จะช่วยให้เล่นได้ได้ได้หลากหลายมากขึ้นแหละนะครับนอกจากนี้นะครับเรายังสามารถไปไปไปข้ามไปข้ามเซตอื่นๆนะก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องมาซื้อไอตัวของ Play Booster ของ Foundation อย่างเดียวนะครับ ก็สามารถไปซื้อเรื่องอื่นก็ได้ อย่างผมเนี่ยก็ไปเอาเรื่องอื่นมาผสมผสมกันนะครับ ก็จะให้มาทั้งหมดสามซองนะครับ ซึ่งผมเปิดมาเนี่ยก็ เฉลี่ยแล้วนะครับ มันก็จะมี หนึ่งซองอ่ะก็จะได้การ์ดดีๆนะครับ ซึ่งการ์ดดีๆเนี่ยก็เราก็ไปเช็คได้นะว่าดีๆที่หมายคือ มีราคาเรียกว่าเขาเรียกว่าการ์ดมีราคานะครับ ซึ่งไปเช็คในเว็บไซต์นะครับ ก็จะทราบว่าตอนนี้ราคาของการ์ดแต่ละอันมันเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้มันเพิ่งเริ่มมานะ เพราะฉะนั้นราคามันก็ยังสวิงหรือว่าราคายังไม่แน่นอนอยู่นะครับ แต่ก็อย่าไปคิดถึงราคามากนะ คิดถึงว่ามันเอาไว้เล่นละกันนะครับ อย่างที่ผม ได้มาเนี่ยนะครับ ก็มีบางใบเนี่ยเจ็ดเหรียญแปดเหรียญอะไรนะครับ ก็ก็ถือว่า เจ้าเจ้ากันอะเรียกว่าเจ้าเท่าๆกันอะไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรมาก ส่วนการ์ดใบอื่นนะส่วนใหญ่มันราคามัน ศูนย์จุดสาม เหรียญนะไปเลยสิบบาทยี่สิบบาทนะครับสามสิบบาทก็อยู่ราวๆประมาณนี้นะครับนี่นะครับ อันนี้สำหรับคนชอบแบบกาชานะครับ ก็บางคนก็ต้องระวังนะ เดี๋ยวจะเสพติดนะครับ บางคนก็จะเสพติดมาก <laughs> แล้วก็แบบเปิดแล้วเปิดอีกเปิดแล้วเปิดอีกนะครับ อันนั้นก็จะหมดตังค์ไปเยอะนะครับ บางคนก็จะซื้อเป็นบล็อกเลยนะบล็อกหนึ่งมันแบบสี่ห้าพันนะครับอ่าก็ก็จะได้มาสามสิบกว่าซองเนี่ยเปิดกันสนุกเลยนะครับ มันก็ได้ลุ้นดีแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่ามันมันก็แพงอยู่นะนะครับ เพราะนั้นก็เราก็เลือกดูนะ เล่นเอาให้สนุกด้วย แล้วก็อ่าใครอยากกินกำไรก็ก็ไปสายนั้น จริงๆมันจะมีอีกอันนะใช้ว่าเป็น collector นะครับ เป็นคนเรียกว่าแบบโอ้ ชุดเศรษฐีนะครับ ก็อันนั้นซองละแปดร้อยกว่าบาทนะ เปิดมาจะคือการันตีได้ของดีๆอ่ะแต่ว่ามันก็แพงนะไปแล้วก็บาทเนี่ยซื้ออันนี้ได้ประมาณสักอ่าสี่สี่ซองอ่าสี่ห้าซองนะครับ แต่ว่ามันก็ถ้าอยากได้ของดีเขาก็เขาไม่เปิดนั่นก็แหละนะครับของผมก็เล่นกิ๊กก็แก๊กก็ก็แก๊กก็แก๊กนะครับ ก็ก็เอาแบบนี้ถ้าใครอยากได้ ของดีก็ไป collector นะครับผมไม่ได้เปิดให้โชว์นะนี่นะครับ อันนี้ซองที่เท่าไหร่วะสองหรือสามเนี่ยนะครับ ก็เปิดไปก็อ่านไปนะครับนะครับ ซึ่งผมบอกใหม่มากนะ ผมใหม่มากนะครับ ผมก็ก็แก๊กนะครับ ผมก็ มาก็ก็แก๊กตามผมแล้วกันนะครับอ่า นี่ทั้งหมดนี่นะครับก็คือเซตของ Foundation นะครับ แบบ Starter Collection นะครับ ถ้าสนใจนะครับ ก็ผมเอาลิงก์ไว้ด้านล่างตามร้านต่างๆนะครับ เพราะว่าให้หลายร้านหน่อยเนื่องจากว่า บางทีร้านนี้มีบางทีร้านนี้ไม่มีนะครับ หมดของหมดเลยเนี่ยลองทักเข้าดูนะครับ ผมเชื่อว่าเซตเนี้ยไม่ได้หายากแบบมากมายอ่ะสักพักก็จะมีมาอีกนะครับ เพราะนั้นก็โปรดซื้อราคาปกตินะครับ อยู่ราวสักประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย สองพันแถวๆนี้นะครับ ถ้าเลยกว่า สองพัน เนี่ยนะครับ ก็ อย่าเพิ่งซื้อครับ รอรอครับ คราวนี้ก็ต่อไปนะครับ ถ้าใครอยากเล่น Magic Gathering นะครับ เซตนี้นะครับ เซตนี้เลยครับ ถ้าใครเป็นเซียนอยู่แล้วเนี่ยก็ข้ามไปเลยครับ ไม่ต้องสนใจเซตนี้มากนะครับ ก็ไปซื้อเปิดซองอะไรไปนะครับ โอเคครับ ครั้งหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ